มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโดยศูนย์ประสานงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอพสทม.อุบลร่วมกับท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีจัดกิจกรรมอนุรักษ์กล้วยไม้แดงอุบลคงไว้เพื่อเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีรองศาสตราจารย์ดร.ชวลิต ถิ่นวงศ์พิทักษ์รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยนวัตกรรมและบริการวิชาการและผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานอพสท.เป็นประธานและรองศาสตราจารย์ดร.กาญจนารุ่งรัชกานนท์หัวหน้าโครงการอนุรักษ์กล้วยไม้แดงอุบลกล่าวรายงานรับเกียรติจากว่าที่ร้อยตรีอัธยาลาภมากผู้อำนวยการสนามบินนานาชาติอุบลราชธานีร่วมเป็นเกียรติในงานและร่วมกันปลูกขยายพันธุ์กล้วยไม้แดงอุบลจำนวน 231 ต้นบริเวณท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาร่วมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี 231 ปีอุบลราชธานีหุ่งเฮืองเมืองธรรมในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ รองศาสตราจารย์ดร.กาญจนารุ่งรัชกานนท์หัวหน้าโครงการอนุรักษ์กล้วยไม้แดงอุบลได้กล่าวว่ากล้วยไม้แดงอุบลถือเป็นพืชประจำถิ่นพันธุ์เมืองที่หายากควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีทั้งนี้เพื่อสนองพระราชดำริในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจึงได้ศึกษาวิจัยขยายสายพันธุ์ขึ้นซึ่งในปี 2564 โครงการอพสท.ได้นำมาปลูกและรับการดูแลรักษาโดยท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีออกดอกผลิบานต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างงดงามและปี 2566 จังหวัดอุบลราชธานีกำหนดจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี 231 ปีอุบลราชธานีหุ่งเฮืองเมืองธรรมจัดกิจกรรม 3 ธรรมได้แก่ด้านธรรมะด้านธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและด้านวัฒนธรรมทั้งนี้มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจึงร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอจัดกิจกรรมด้านธรรมชาติผ่านกิจกรรมอนุรักษ์กล้วยไม้แดงอุบลร่วมกับท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีในการอนุเคราะห์ใช้พื้นที่บริเวณรอบจัดกิจกรรมเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักกล้วยไม้แดงอุบลมากขึ้นทั้งนี้ศูนย์ประสานงานอพสท.มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีดำเนินโครงการศึกษาความหลากหลายพันไม้ทรัพยากรในบริเวณมหาวิทยาลัยและพื้นที่ใกล้เคียงจัดกิจกรรมสนับสนุนการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชเพื่อเป็นแหล่งรวบรวมพันธุ์พืชนำไปใช้ประโยชน์ในการศึกษาค้นคว้าวิจัยและเผยแพร่จัดทำฐานข้อมูลพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์และทรัพยากรธรรมชาติประจำท้องถิ่นนำไปสู่การสนับสนุนการเรียนการสอนบริการวิชาการด้านทรัพยากรธรรมชาติรวมไปถึงการนำไปสู่การเป็นแหล่งเรียนรู้ของเยาวชนและประชาชนทั่วไปสร้างจิตสำนึกรักหวงแหนตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทย